ไหม แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้
เป็นคนตลกแต่ไม่ใช่ตัวตลก เป็นข้อยกเว้นได้ไหม ก็คือ นั่นแหละคนอาจจะเห็นเราแบบตลกเฮฮาแต่ว่าเราไม่ใช่ตัวตลกอันนี้แบบ เว้นให้หน่อยได้ไหม บางทีเราไม่ตลกด้วย <laughs> อีโก้ซึ่งอีโก้ก็หลายคนก็น่าจะมองว่าแบบจะต้อง number one จะต้องสูงที่สุด จะต้องดี จะต้องเด่น จะต้องอยู่ในสปอตไลท์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าหยิ่งเลิศไม่มีใครจะมาเทียบฉันได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าจากที่เราฉีกคำว่า ego ออกมา มันคือคำว่า successful ก็คือการประสบผลสำเร็จ คือใน เอ็ม วี นะคะ มันก็จะมีแบบถ้วยรางวัลอะไรประมาณนี้ แล้วหนูก็ยืนจับโล่รางวัลว่าเขียนคำว่า Hannah greatest of all ก็คือแบบว่าดีเด่นมาตลอด คือมันตีความหมายประมาณว่า คนอาจจะมองเราภายนอกว่าเราอยากเอาชนะ เราอยากเป็นที่หนึ่ง